สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ thaiforexschool ดอท คอม เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ เจอกับผมนะครับกับ Pip Runner หลังจากที่ไม่ได้เจอกันหลายวันมาก หลายวันมากประมาณไหนบ้างเนี่ยตั้งแต่เดือนที่แล้วนะปลายเดือนที่แล้วนะครับประมาณวันที่ เนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละนะครับอาทิตย์กว่าๆด้วยนะที่ไม่ได้เจอกันนะครับคิดถึงจุงเบยหลังจากที่ ไปทำภารกิจนะฮะมีงานสัมมนาที่กรุงเทพนะครับทีมงาน Thai Forex School ก็ไปกันนะครับก็ไปกันเดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศมาให้ลงเพจนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับขอบคุณ ทุกท่านที่ไปสัมมนานะครับ friendly กันมากสนุกสนานกันมากนะครับหวังว่า คงมีโอกาสได้ไปอีกนะครับก็จะได้สนุกสนานกันอีกนะครับส่วนใหญ่แล้วก็ ผลตอบรับนะฮะค่อนข้างดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเจอกันกับ Thai Forex School นะครับ เช่นเดิมนะครับกับบทวิเคราะห์ยูโรเทียบดอลลาร์ว่าวันนี้เนี่ยจะมีสภาวะแนวโน้มเป็นยังไงกันบ้างนะฮะหลังจากที่ไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วก็มาเจอกันอีกทีวันนี้นะครับ เ, เรียกว่า วัน Non-Farm นะฮะวัน Non-Farm เพราะว่า วันนี้มีข่าวใหญ่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับข่าวใหญ่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ไม่ ทิ้งห่างกันไปนะไม่ได้วิเคราะห์มาค่อนข้าง หลายวันเหมือนกันนะครับก็ลองดูกันนะว่าวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้วันหยุดธนาคารของเยอรมันนะครับตัวขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจถือว่าใหญ่เหมือนกันนะครับของของเยอรมันเนี่ยนะครับก็หยุดหยุดไปแล้วนะครับ วันนี้วันหยุดเขาเนาะเรามีบ่ายสองสิบห้าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการของสเปนคาดว่าจะลดลงครับบ่ายสองสี่สิบห้าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการของอิตาลีคาดว่าจะลดลงเช่นเดียวกัน สี่โมงเย็นนะครับยอดค้าปลีกรายเดือนในกลุ่มโซนยูโรคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะฮะ กระโดดมาในช่วงของทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับอันนี้เริ่มสนุกกันแล้วนะครับข่าวแรกมาเลยนะฮะข่าวแรงๆนะครับการจ้างงานนอกภาคการเกษตรคาดว่าจะเพิ่มขึ้น ถือว่าเยอะนะครับ ประมาณ สองร้อยสิบหกเค จากก่อนหน้านี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสองเค นะฮะ ทุ่มครึ่งเหมือนกันครับดุลการค้านะครับดุลการค้าของสหรัฐคาดว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับนิดนึงนะครับคาดว่าจะเพิ่มขึ้น อัตราการว่างงานคาดว่าจะเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ข่าวสุดท้ายของรอบทุ่มครึ่งนะครับ อัตราเฉลี่ยการจ้างงานรายชั่วโมงนะคาดว่าจะเท่าเดิมครับ กระโดดมาในช่วงของสามทุ่ม ดัชนีฝ่ายจัดการ ฝ่ายจัดซื้อนะครับ ภาคบริการโดยสถาบันจัดการด้านอุปทานนะครับ อันนี้คาดว่าจะลดลงเล็กน้อยนะครับ โดยรวมแล้วนะฮะจับตัวเลขที่น่าจับตามองก็คือตัวเลขในช่วงของ non farm นะครับ ซึ่งคาดว่าถ้าเป็นไปตามคาดการณ์นะครับ ถ้าคาดว่าจะเพิ่มขึ้นจริงๆเนี่ย มีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ ยูโรเทียบดอลลาร์มีโอกาสที่จะลงต่อวันนี้ก็เตรียมเงิน เตรียมพอร์ตนะฮะ เตรียมแผนให้ดีนะครับ ว่าวันนี้จะทำยังไงกันต่อไปนะฮะ ดูจาก daily ก่อนเลยนะครับ จากเมื่อวานเนี่ย ถือว่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็ ในในช่วงของต้นเดือนนะครับ ที่เปิดมาเนี่ยประมาณวันอะไรอะวัน วันพุธที่ผ่านมานะครับ ราคาได้ลงมาแตะนะโซน trend line ที่ผม mark ไว้พอดีนะครับ แล้วก็เริ่มมีการดีดขึ้นในขณะที่ในสวิงใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ใน daily เองนะครับ ถ้าจะเห็นเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยทะลุผ่าน สามสิบแปดจุดสอง มาแล้วนะครับ ซึ่งก็นั่นหมายความว่า ก็ยังมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ แต่การลงต่อครั้งนี้ถือว่าลงมาเยอะมากนะครับ ลงมาหนักมากนะ ก็ต้องรอดูนะครับว่าการที่เขาทะลุ สามสิบแปดจุดสอง ไปแล้วเนี่ยนะครับ เขาจะมีการกลับมา retest นะครับ หรือว่าการกลับมาทดสอบตำแหน่งที่เขาเคยทะลุได้อีกครั้งได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับ แต่ดูจากปัจจัยข่าวในวันนี้นะครับ ก็ต้องถือข้าง sell ไว้น่าจะปลอดภัยมากกว่านะครับ จาก สี่ ชั่วโมงนะครับ จาก สี่ ชั่วโมงทำไงดีนะฮะ ลองลองลาก trend line ดู ถือว่าลงมาค่อนข้างหนักเลยนะครับ ป๊าบ ตรงนี้ผมเห็นตรงนี้ เอาประมาณนี้ ย่อลงมา copy ไว้ข้างล่าง ก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ trend line ของจาก สี่ ชั่วโมง นี่ไม่ต้องก็ได้ ประมาณนี้ ขยาย ราคามี swing low ใหม่นะฮะ ลองลากดู ในช่วงนี้นะครับ สังเกตได้ว่าราคาณตอนนี้เนี่ยแตะประมาณ ยี่สิบสามจุดหก นะครับ ประมาณ ยี่สิบสามจุดหก ก็ลองเล่นตามกรอบไปก่อนนะครับ ตอนนี้มันอยู่ในกรอบบนใช่ไหม อาจจะรอให้มันบนขึ้นอีกนิดนึงนะ อันนี้ สี่ ชั่วโมงถือว่าลงมาพอสมควร อาจจะรอให้มันดีดขึ้นมาสักนิดนึงประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าลองเล่นฝั่ง sell ก็ลองดัก sell ดูนะครับ ลองดัก sell ดู ตำแหน่งที่มาปิดก็คือในช่วงของ swing swing low ของเมื่อวานเนี่ยนะครับ ประมาณนี้ตำแหน่งสุดท้าย ก็คือ low เดิมเลยนะครับ new low ที่มันทำไว้เนี่ยนะครับ ประมาณเนี้ยเนี่ยก็จะได้อยู่สองโซนด้วยกันนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดสองหกศูนย์เก้าเจ็ด แล้วก็อีกโซนหนึ่ง หนึ่งจุดสองห้าเจ็ดหนึ่งสอง นะครับ ก็จะมีอยู่สองโซนที่เราจะ คาดการณ์ว่าราคามันจะไปถึงไหนนะเรามาดูจากหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงทำไงดี เห็น swing low อ่า เห็น swing high ก่อนนะครับ ผมเห็น swing high บริเวณนี้ ลากนี้แล้วกันนะครับ ง่ายดี เหตุผลที่ผมลากตรงนี้นะครับ ทำไมผมไม่เอายอดตรงนี้ เพราะว่าผมมองว่าตรงนี้เป็น อ่า engulfing นะครับ engulfing ซึ่งถือว่าไม่สามารถทะลุผ่าน trend line ไปได้นะครับ ผมก็จะใช้ยอดตรงนี้แทนเหมารวมนะเหมารวมไปเลย copy ลงมาไว้ข้างล่าง ได้โซนเทรดประมาณนี้ จากแนวรับแนวต้านต่างๆนะ แล้วก็ใช้ ตรงนี้ก็เหมือนสี่ชั่วโมงนะครับ โดยทั่วไปอาจจะใช้ตรงนี้ ดูสองสวิงก่อนนะครับ ผมจะใช้สวิงกว้างๆนี้ก่อน ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะฮะ รอลุ้นว่าราคาเนี่ยมันจะขึ้นมา บริเวณนี้หรือเปล่านะครับ โซน trend line ข้างบนเนี่ยนะฮะ trend line ตรงนี้ หรือว่าอาจจะขยับขึ้นมาทดสอบบริเวณนี้เลยนะ บริเวณ high เนี่ยนะครับ ถ้าลูดกลับลงไปได้นะครับ เป้าหมายของเรานะครับ คือ sell ในช่วงนี้ sell ในช่วงนี้นะแล้วลงมาปิดนะฮะ โซนที่จะมาปิดนะครับ มีโอกาสที่จะไปถึงเนี่ยก็คือ สามสิบแปดจุดสอง เนี่ย โซนที่ผมบอกในสี่ชั่วโมงประมาณนี้ โซนต่อไป อืม ก็คือ low นะครับ range การวิ่งของวันนี้ โดยเฉลี่ยนะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะร้อยกว่าจุดนะ เรามาดู Fibo อีกวิธีหนึ่งนะครับ กลางจาก swing high swing low ของวัน ตรงนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสี Fibo แป๊บนะ มันรู้สึกว่าสีเหลืองในแถบมันจะลายตาเป็นพิเศษ อย่างนี้พอได้อยู่นะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ยังอยู่ในโซนของ retracement zone เนี่ยนะครับ ถ้าจากสวิงของเมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ สูตรเดียวกัน รอขึ้น รอขึ้นไปแล้วตบลงมานะครับ รอ sell นะ ลองมาดูจาก สิบห้า นาที สิบห้า นาทีจะเห็นได้ว่ามันเริ่มเป็น slope ลง ไม่รู้ผมเอา swing low นี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าดูจากสายตาแล้ว swing high ตรงนี้อาจจะลากยากนิดนึงนะครับอาจต้องใช้บริเวณ high นี้ ถ้า high เนี่ยพอได้อยู่นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคาวิ่งมาอยู่ในรูแบบนี้ นั้น ในช่วงของตลาดปิด copy มา ประมาณนี้เลยก็ได้นะครับ ช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันนะ เรามาดูกันนะครับ จากลักษณะนะครับอาจจะลู่ลงในในโซนนี้นะครับถ้าไม่ผ่าน divergence บริเวณนี้นะครับ ก็อาจจะเข้าอยู่ในตามกรอบของ ที่เราวางแผนไว้ในหนึ่งชั่วโมงก็คือขึ้นมาบริเวณนี้แล้วรอให้เราตกลงมานะครับอย่าลืมวันนี้ต้องคำนวณล็อตดีๆด้วยนะครับอย่าอย่าอย่าอัดล็อตหนักนะครับเพราะว่า มีข่าวสำคัญข่าวแรงนะครับประกอบกับแนวโน้มในในช่วงนี้เนี่ยถ้าถ้าเห็นเลยนะครับ จาก time frame ใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสี่ชั่วโมงหรือว่า daily เองเนี่ยนะราคามันลงมาค่อนข้างมากแล้วนะครับพอลงมาค่อนข้างมากนักลงทุนก็จะคิดว่า เอ่อมันมันก็จะคิดเหมือนคล้ายๆกับเราอะฮะว่ามันลงมาแล้วเนี่ยมันมันน่าจะมีการ ซื้อกลับคืนไปบ้างนะครับเพื่อเก็งกำไรนะครับพอมัน แล้วทำให้ในแนวโน้มในช่วงนี้เนี่ยมันจะมีได้สองอย่างนะครับก็คือการที่นักลงทุนซื้อเก็งกำไรกลับไปขึ้นไปแต่แนวโน้มขายังยังต้องบอกว่าแนวโน้มหลักๆก็คือแนวโน้มของขาลงนี่แหละนะครับแต่ว่าอาจจะมีการเก็งกำไรขึ้นไปนะครับในช่วงของการเก็งกำไรครั้งนี้เนี่ย ถ้าดูจากลิงก์เล้งเนี่ยมันก็อาจจะจะไกลพอสมควรนะครับ ถ้าเราอัดรถหนักๆเนี่ยถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นในระยะสั้นของ time frame ใหญ่ๆเนี่ยอาจจะทำให้เราเจ็บตัวได้นะครับ แต่ในกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือ ตลาดนะครับไม่สามารถที่จะฝืนที่จะดีดขึ้นไปได้มันลงไปเรื่อยๆเลยนะครับมันมีอยู่สองทิศทางด้วยกันในช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงตัดสินใจในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับถ้าเป็นคนก็ช่วง ช่วงวัยรุ่นเลย <laughs> ช่วงวัยวัยรุ่นต้นๆกำลังจะตัดสินใจว่ามันจะไปทางไหนต่อประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่วันนี้วันศุกร์เจอกันใหม่วันจันทร์เลยนะครับเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับวันนี้ก็โชคดีในการเทรด Nonfarm ทุกคนนะครับ รวยๆบวกๆกันเยอะๆนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ